สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เป้มีข่าวสารมาฝากนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ถูกตัดสิทธิ์ทำยังไงร้องทุกข์ใกล้บ้าน เริ่ม สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะ กระทรวงการคลังได้มาเปิดโอกาสให้ท่านใดที่ถูกตัดสิทธิ์ หรือลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ ร้องทุกข์ใกล้บ้านนะคะ ซึ่งง่ายกว่าไปศูนย์ดำรงธรรมนะคะ วันนี้นะคะ สิบสี่ พฤษภามีหลายท่านมากเลยที่คอมเมนต์เข้ามาบอกพี่เป้ว่าถูกตัดสิทธิ์นะคะ จากสถานะทบทวนสิทธิ์นะคะ ซึ่งไม่เป็นธรรม บางคนก็บอกเป็นเกษตรกรอยู่ในประกันสังคมมั่ง ค้าขายออนไลน์มั่ง หรือเป็นผู้ประกอบการมั่งนะคะ เป็นการตัดสิทธิ์ที่แบบเดิมๆนะคะ กับคำตอบเดิมๆ หลายท่านบอกมันไม่ยุติธรรมกับตัวท่านเองนะคะ แล้วเมื่อก่อนนะคะ ต้องเปิดร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะ ศูนย์ดำรงธรรมก็ยังไปได้อยู่นะคะ ซึ่งหลายคนก็ยังคิดว่ามันยังคงยากที่จะไปศูนย์ดำรงธรรมนะคะ บางคนไม่รู้ว่าศูนย์ดำรงธรรมอยู่ที่ไหนนะคะ แต่นะคะ คลังเปิดร้องทุกข์เยียวยา ห้าพัน บาทที่ธนาคารรัฐ มีธนาคารกรุงไทย ธกส ออมสินทุกสาขา เริ่มนะคะ เริ่มวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ถูกตัดสิทธิ์นะคะ ไปได้นะคะ ที่นี่เลยธนาคารกรุงไทย ธกส ออมสิน ทุกสาขานะคะ เริ่มจากวันจันทร์นี้นะคะ จันทร์นี้คือ สิบแปด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ นำเอกสารของท่านนะคะ สำเนาบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอที่ท่านถูกตัดสิทธิ์นะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ลงทะเบียนไม่ทัน หรือตรวจสอบข้อมูลไม่เจอนะคะ ไปได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ คลังนะคะ ได้เปิดโอกาสนะคะ ให้ง่ายขึ้นกับหลายๆท่านที่ไม่สะดวกที่จะไปศูนย์ดำรงธรรมนะคะ ไปที่ธนาคารกรุงไทย ไปที่ธนาคารธกส ไปที่ธนาคารออมสินนะคะ เริ่มวันจันทร์นี้เลยนะคะ สิบแปด พฤษภาคม เขามีโต๊ะรับร้องเรียนแล้วนะคะ เว้นวันหยุดราชการนะคะ เว้นเสาร์อาทิตย์ นอกนั้นไปได้หมดนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ไปได้นะคะ เว้นเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าท่านใดที่ถูกตัดสิทธิ์นะคะ เราไปเขียนร้องทุกข์ได้เลยนะคะ วันนี้รู้สึกว่าเขาตัดสิทธิ์เยอะมากเลยนะคะ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยนะคะ เริ่มตัดสิทธิ์กันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ หายใจรดต้นคอมากเลยนะคะ ลุ้นมากเลยนะตอนนี้ หลายท่านที่ถูกตัดสิทธิ์นะคะ มาจากสถานะทบทวนสิทธิ์นะคะ ขอทบทวนสิทธิ์ หลายท่านมาจากสถานะนี้นะคะ แต่สายเหลืองยังไม่เห็นนะคะ วันนี้พี่เป้ยังไม่เห็นว่ามาจากสายเหลือง ไม่ว่าจะมาจากสถานะไหนก็ขออย่าให้ได้เจอได้เจอกับการตัดสิทธิ์นะคะ ขอให้ผ่านฉลุยทุกสถานะนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของพี่เป้ผ่านฉลุยได้รับเงินหมื่นกันทุกคนนะคะ พี่เป้เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนต้องมองไปข้างหน้าอย่างมีความหวังมองข้างหลังอย่างเป็นบทเรียนนะคะ อย่าลืมนะคะ สิบแปด พฤษภาคมนี้เปิดร้องทุกข์ที่ธนาคารออมสินกรุงไทยและธกสทั่วประเทศนะคะ ทุกสาขานะคะ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์เท่านั้น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยทุกท่านมาณตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ